เราร่วมโครงการเนี่ย เป็นจังหวัดที่หกนะคะ ซึ่งทั้งหมดมีเจ็ดจังหวัดที่ได้ร่วมโครงการนะคะ ก็มีจังหวัดแรกๆนั่นก็จะมีสุราษฎร์ธานีอุตรดิตถ์
เรา product เราชัดเจนคุณภาพชัดเจน เราก็ไปตาม ตามหาแล้วก็ซึ่ง King Power เขาก็อยากได้ตรงเนี้ย ซึ่งเราก็ทำให้ได้แล้วเราก็ต่ออายุมาทุกปี
กันน่ะ
แล้วอยากรู้ว่าที่ทำเนี่ยทำเพราะชอบศึกษาเรียนรู้ทำหรือว่าชอบเอาไปใช้ไปต่อยอดให้มันเป็น
นี่แหละที่หนูบอกไง ถ้ามัน
product
ไม่เป็น product คือเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
แต่ก็ไม่ถูกไม่ถูก
แค่ได้หัดทำและได้เรียนรู้ใหม่
คือให้ให้
ธรรมชาติ
เรียนรู้ใหม่ๆด้วยแล้วก็เป็นคนที่ชอบงานฝีมือ
ๆอ่า อ๋อโอเค
ชอบแบบใช้เวลาว่าง
โอเค
ให้เป็นประโยชน์อะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ ครับท่านต่อไปร่วมแลกเปลี่ยนกันต่อเนาะอ่าจะได้รู้พื้นฐานแล้วก็จะได้รู้ว่าจะเติมอะไรให้เขา ทำอะไรอยู่ครับ
ก็ถักเรื่อยเปื่อยสารพัดที่จะถักแล้วก็มีโอกาสได้มาเรียนรู้กับคุณครูมอนที่เปิดปัก
ครับ
งานปักมือที่คุณครูน้องเพิ่งมาเป็นวิทยากร
ชอบไหมครับ ชอบไหมครับ
ชอบมากค่ะ
อ๋อโอเค
ทีนี้ก็เริ่มปักผ้า
อ๋อ
อ่าแล้วก็มาเรียนมัดตะกร้ากับคุณครูเล็กตอนนี้ก็มัดตะกร้าค่ะคือทุกอย่างอะไรที่ชอบก็
ก็ชอบอีก เออ ทำอ่า
ชอบมาวางไว้ค่ะเบื่องานนี้ก็ไปทำงานนี้ค่ะตอนนี้มีอยู่สามสี่ชิ้นงาน
อ๋อ
ค่ะแต่ว่าตะกร้านี้ได้แล้วห้าใบ
แล้ว นะเห็นไหมเดินหน้าเนาะ
อ่า
แสดงว่าทำต่อหลังจากเรียนไปแล้วทำต่อ
งานปักผ้า ค่ะคือต่อยอดค่ะงานปักผ้าก็
อ่า
ตอนนี้ก็ไปช่วยคุณครูน้อง
ที่เขาปักเพื่อการกุศลเนี่ยงานอดิเรกแบบไหนครับงานฝีมือแบบไหน
นะคะ
ใช่ ไปหลายอย่างอยากลองทำอยากรู้ไปหมด
อยากลองทำอ่าสมุดเฉลิมพระเกียรติเนาะแล้วเขาก็มีโครงการหนึ่งเรียกว่าห้องสมุดมนุษย์ แทนที่จะเปิดหนังสือเขาก็เปิดบุคคลเพราะฉะนั้นความรู้ในบุคคลก็จะถูกถ่ายทอดออกไปมันจะดีกว่าเพราะมันซักมันถามอะไรได้นะครับเพราะฉะนั้นผมจะเริ่มเปิดสมุดเนาะ ก็คือว่า วันนี้เรามาเรียนย้อมผ้า ถ้าเป็นทั่วไปแล้วเขาเข้ามาถึงก็แจกผ้าแล้วก็มัดแล้วก็ย้อมเลยใช่ไหมแต่เราเรียนรู้นิดนึงดีกว่าว่าสิ่งที่มันเกี่ยวข้องมันมีอะไรบ้างนะครับ ผ้าเวลาเราพูดถึงผ้า
ไม้สูงประมาณหนึ่งเมตรนะคะหรือถ้าเลี้ยงดีหน่อยก็เมตรยี่สิบประมาณนี้ค่ะแล้วเวลาชาวบ้านตัดน่ะสมมติว่าอันนี้คือลำต้นนะคะ ก็จะห่างจากพื้นเนี้ยประมาณสามสิบเซน สามสิบเซนแล้วเขาก็เกี่ยวฟึบมา
เขาจะตัดมาทั้งต้น
ค่ะแล้วก็จะเหลือตอไว้เพื่อที่ว่า
ให้มันโป่งใหม่
จะ โปใหม่เก็บได้อีกสองสองสองถึงสามรอบอะไรประมาณเนี้ยค่ะแล้วเสร็จแล้วเขาก็ห่อใส่รถ
ให้มันโป่งใหม่
เอ่อถังสีใบใหญ่ๆอะค่ะ
ที่น้ำในส่วนนี้
อ่า
โอเคเนาะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเวลาเราไปเราจะเอา ลงไปวาง ไม่ได้เอาลงไปไปกวน
ไม่ไม่ต้องไปเอาเสื้อไปโกยเนื้อใส่เพราะว่าเนี่ย
<laughs> นะ เออ
เนี่ยคือเนื้อมันจะทำให้ด่างเปล่าๆเนี่ย
ตัวของตัวของน้ำน้ำครามมันจะเป็นน้ำสีเนาะมันถูกสกัดมาตั้งแต่ต้นนะครับโอเคเราจะมัดย้อมในการมัดย้อมเนี่ย สมมติเราจะทำเพื่อการค้าเราก็จะย้อมเสื้อเนาะย้อมเสื้ออุปกรณ์ที่จะใช้ประกอบก็มีได้หลายอย่างครับไปแล้วก็มัดรวมกันเวลาตรงไหนที่อยู่ในขยุมมันก็จะไม่ติดสีใช่ไหมครับตัวที่ถูกมันก็เลยไม่ค่อยนอน ส่วนตัวที่เกิดเป็นรอยพับมันก็พับได้หลายแบบนะครับอย่างตัวนี้ สมมติเนาะ การพับพับได้หลายแบบเมื่อกี้ผมพับสี่เหลี่ยมใช่ไหมตอนนี้พับเป็นสามเหลี่ยม ตอนนี้พับเป็นสามเหลี่ยม ซึ่งอันนี้ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าหลังพอพอเราพอเราจะทำเนี่ยเราก็จะแยกไปแต่ละคน ไปจุ่มกันพี่มอนพี่เพนครับเดี๋ยวเราไปช่วยกันคนละคนละกลุ่มไป
แล้วแต่ว่าใครอยากได้ลายอะไร อ่าใครอยากได้ลายอะไร
พออย่างนี้เสร็จปุ๊บสร้างสรรค์ได้เอาไม้ไอติมคาดตรงนี้หนึ่งอัน คาดตรงนี้หนึ่งอัน นะครับ ตรงที่คาดมันก็เป็นแฉกเส้นไปใช่ไหมครับแล้วตรงที่ติดนี้ปุ๊บเวลาคลี่ออกมาเนี่ยตรงที่ติดตรงนี้มันก็จะเป็นตาราง จริงๆเรา ครับไว้ด้วยตัวเอง นี่เลยครับนี่เลย
ช่วย
มันก็จะแน่นตัวเนี้ย
เนาผ้า ใช่
ตัวนี้นะมันจะเป็นเส้น
เนาผ้าหรือ ก็ได้ใช่
ตัวนี้เป็นตัวที่เรา
ก็คือว่า ร่างก็คือเราอะทำทำโม ทำรูปแบบ อ่ะ ก็คือเริ่มแรกเราก็เลือกไดโนเสาร์ที่เราชื่นชอบก่อนนะคะก็จะเป็นทรงนี้ที่จริงเราก็ตัดตัดโครงสร้างน้องออกไปหลายส่วนอยู่เพราะว่ารายละเอียดในการเนามันเอ่อมันจะเก็บรายละเอียดได้ไม่เยอะก็เลยได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็แล้วเราก็เริ่มเอาดินสออะค่ะเดี๋ยวคุณมอนเนาะ
ไป
เนี่ยเนี่ยค่ะ เนี่ยร่างออกมา เป็นอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็
ใช่ไหม
เริ่มพอร่างเสร็จแล้วฟึบเราก็จะมาเหนา เหนามือแบบนี้อย่าเพิ่งรูดนะคะใจเย็น อ่าอ่ะ เนาเนาให้เป็น เนาอย่างนี้นะคะชึบ นี่ เนา เนา เนาก่อนนะคะ
ใครอย่าเอา pattern ไดโนเสาร์มาเอานะคะ
เนี่ย นี่อันนี้ห่างไป
เงาตามเส้นใช่ไหมคะที่วาดไว้
ใช่ค่ะ พี่ทำพี่ใจเย็นไม่ต้องรีบเดี๋ยวของไม่สวยตามมาแก้อีก เนี่ยค่ะ เนี่ยเนา
จะลองวิธีก่อน
เราจะทำให้มันเป็นลาย ลาย
ที่อยู่ในหนึ่งก้อนนั้นจะเป็นก้อน
นานไปไหม
ที่มันไป
ตัวอะไรทีนี้
วิธีก็ก็มาอีกก้อนหนึ่งตรงนี้
เป็น
กล้าเล่น ก็เป็นเหมือนตัวเมื่อกี้เนี่ย
อ๋อ รู้แล้ว ถ้าเรามัดแบบนี้ใช่ไหมถ้าเราทำสีออกมามันก็จะเป็นลายแบบนี้
อันนี้ตรงถ้าเราไม่มัดมันก็จะไม่เป็นลาย
เรารูดเลยใช่ไหมคะครูรูดรูดแล้วก็
อ่า
มันเป็นลายใหญ่แบบนี้
รูดอย่างนี้เลยค่ะ อย่างนี้เลย
เป็นรอยเหมือนรอยผ้า
แบบนี้เลยค่ะทีนี้มัดเอาเวลา
ใช่
นั่นจะได้ดึงออกง่ายค่ะ อย่าอย่าติดผ้ามาก
แต่มันก็สวยอยู่นะ
นะคะ
โอ้ตายแล้วมันติดแล้วทำไงเนาะ
นี่ข้างในเป็นก้อนหินเหรอคะ
ใช่ค่ะ อันนี้ข้างในเป็นก้อนหิน เราจะใช้เชือกฟางในการมัด
เอาใหม่ค่ะ
มัดแล้วก็ดีไซน์หินนะคะ อันนี้จะวางวางหินทั้งหมดเลย แล้วก็ข้างล่างจะเป็นรูดเอานะคะ ตัวนี้จะใช้หินเข้าไปในนี้ แล้วก็จะจะใช้
เดี๋ยวจะไปแบบเบิ้งลูกหมา
ตัวเชือกฟางมัด เราจะไม่ใช้หนังยางมัดเพราะเส้นเล็กนะคะ อันนี้จะมี ลวดลายที่ใหญ่ขึ้น ตัวตรงขาวๆอะค่ะ
เส้นเส้นมันเล็กหนึ่งนะคะ แล้วก็เวลามันน่ะมันจะไม่เหมือนฟางที่แบบมันจะมีความ
ฉันมาจากเรื่อย
ความเนี่ย ความตรงนี้เล็ก
ตรงนี้ใหญ่
ตรงนี้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
มันจะเกิดเวลาทำออกมาเสร็จน่ะ มันจะเหมือน ภาพวาดศิลปะเลยเห็นไหมคะ เหมือนเป็นการเพ้นท์นะคะ นี่ไงค่ะ
ข้างล่างมันจะรูดเป็นอย่าง
นิดหน่อย เพราะฉะนั้นถ้าถ้าสมมติจะทำลายนี้ขายมันก็จะเป็นลายนี้ใช่ไหมล่ะเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าที่มามันคืออะไร
ค่ะ สวยเคยเห็นอยู่ที่ตรงกลางอ่ะพี่
ใช่ โอเคไหมโอเคไหม
ลองดูเราจะเหมือนกันไหมไม่เหมือน
โอเคไหม
ผมมาคนละอย่างเลย
หัวใจก็ประกอบไปด้วย
อ๋อไม่ว่าเลยเหรอคะ
จ้าอันนี้เป็นล้างได้ครับล้างได้ โอเคไหม
เห็นว่าจะเอาเสื้อก็เลยมอบให้
เสร็จเรียบร้อย ก็จะพับหัวใจ
ใช่เมื่อเช้า
เดี๋ยว
ก็ยังเป็นอุดหนุน นี่ไงขายถุงละห้าร้อย
ใส่เราเลยอ่ะใส่เราโชว์แล้ว นี่ใส่เราโชว์แล้ว เรียนค่ะไหมคะ ขายได้เลย
เออน้องต้องจ่ายเสื้อให้กัน สิบตัวก็คือ
มาน้อง
มันเหมือนกับน้องถ่วงน้ำไงไม่รู้
เห็นไหมนั่นน่ะ ใช่ใช่ใช่ ก็ได้ บุ้มบัมบุ้มบัมลงไป คืออันนั้นก็เป็นฟองอากาศขึ้นมาเยอะ
หุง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 
ลายมั่ว
เฮ้ยแหนมปลาย่น เหมือนเหมือนอันนี้อันนี้อ๋อแต่ตัวนี้จะใหญ่กว่าเนาะ
ลดลงไปเลย
จำของตัวเอง
อุ๊ยลืมไปเลยอันนี้ไม่ได้ทำเครื่องหมายไว้ของ
ไม่เป็นไรค่ะมันมันไซส์มันไซส์
มันตัวเล็กกว่ามันไม่เหมือนใคร
S ด้วย
ใช่ค่ะ ของลูกสาว
ถ้ามันสวยมัน
ที่ย้อมใช่ไหมคะเดี๋ยวเพนจะให้ลงพร้อมกันเลยพอเลาะพอเสร็จแล้ว นับหนึ่งถึงร้อย ถ้านับข้ามนับเกินนับใหม่เฮ้ย <laughs> เสร็จแล้วนะคะพอทุกท่านก็เอาขึ้นมาแล้วก็บิด จากกระมังบิดบิดแล้วก็ ให้ให้อากาศมันทำปฏิกิริยา สีมันจะเป็นน้ำเงินแบบเนี้ย อ่ะแล้วเราค่อยมาล้างขี้คามที่ติด จนน้ำสะอาดแล้วก็เป็นอันเสร็จ แกะ หนึ่งสองสามอย่าโยนนะจุ่มจุ่มกดน้องลงไปเฉยๆไม่ต้องขยำอะไรเลยปล่อยมือเลยค่ะ ใช่ ให้น้องบอกไม่ทำสวยๆไม่ไม่ต้องขยำอะไรเลยค่ะ
มันโดนลมเลยนะคะ แกะเลยเหรอคะ
อย่าเพิ่งแกะนะ
จับขึ้นมาให้มัน
ให้ให้น้องเป็นสีน้ำเงินก่อน
สีน้ำเงินก่อนค่ะค่อยล้าง แหกเสื้อให้
น้องงามเห็นไหม ไดโนเสาร์ ค่ะ
เฮ้ย